สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของศึกฟุตบอลยูโรกันดีกว่า วันนี้เองเนี่ยจะมาเจาะกันที่สถิติส่วนตัวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ตัวของเขาเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าพ่อยูโรอย่างแท้จริง นอกจากจะเป็นเจ้าพ่อแชมเปี้ยนลีกแล้วเนี่ย ก็ยังเหมาสถิติในรายการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรนี้อีกด้วยนะครับ ตัวของเขาเองอ่ะเล่นยูโรมากที่สุดมากกว่าทุกคนเลยนะครับ ไม่มีใครเล่นยูโรได้มากเท่าเขาอีกแล้ว นั่นก็คือ 6 ครั้งนั่นเองนะครับผมตั้งแต่ปี 2004 ปี 2008 ปี 2012 ปี 2016 ปี 2020 แล้วก็ปี 2024 นี้แหละครับ ก็กินเวลายาวนานกว่า 20 ปีแล้วนะครับผมที่โรนัลโดได้โลดแล่นในรายการนี้ ตัวของเขาเองเนี่ยลงเล่นมากที่สุดจำนวน 6 ครั้งถูกไหมนั่นแปลว่าจำนวนนัดเองเนี่ยตัวของเขาก็เป็นผู้กุมสถิตินี้ไว้ ตัวของโรนัลโดนั้นเล่นในศึกฟุตบอลยูโรไปทั้งหมด 27 ครั้งแล้วนะครับผม 27 แมตช์นั่นเองครับ เยอะที่สุดในทุกคนบนโลกใบนี้เลย นอกจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมนอกจากจำนวนนัดที่ลงจะเยอะที่สุดแล้วจำนวนนัดที่ลงแล้วเป็นกัปตันทีมเนี่ยก็ยังมากที่สุดอีกด้วยอยู่ที่ 18 นัดนั่นเองนะครับ และตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นนักเตะที่เก็บชัยชนะได้มากที่สุดในศึกฟุตบอลยูโร นั่นก็คือ 14 เกมนั่นเองนะครับผมและตัวของเขาก็ยังเป็นคนที่ยิงประตูเยอะที่สุดด้วยนะครับผม 14 ลูกในศึกฟุตบอลรายการยูโรนี้ และนอกจากยิงประตูครับแอสซิสต์โรนัลโดก็ได้ที่ 1 ด้วยเหมือนกันนะครับผมที่ 1 นี่คือไม่ได้ที่ 1 แค่ในครั้งใดครั้งหนึ่งแต่เป็นที่ 1 ตลอดกาลเลย ประตูเนี่ยยิงไป 14 แอสซิสต์ยิงไป 7 นะครับผมก็เพิ่งแอสซิสต์ไปเมื่อวานเนี่ยได้สถิติใหม่มาเลยนะครับผมแบบว่าประตูโล่งๆอ่ะมีโกคนเดียวโรนัลโดจะยิงเองก็ได้เลือกจ่ายให้บรูโน่นะครับผมเมื่อวานนี่พี่โดเนี่ยใจกว้างดั่งแม่น้ำจริงๆนะครับแล้วก็นอกจากยิงประตูเดียวๆแล้วหรือแอสซิสต์เดียวๆแล้วเนี่ยการมีส่วนร่วมกับประตูเนี่ยนะครับก็คือนับรวมหมดเลย ทั้งการยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์โรนัลโดเองเนี่ยก็เป็นที่ 1 เหมือนกันครับเพราะว่าทั้ง 2 ฝ่ายเนี่ยไม่ว่าจะยิงประตูหรือแอสซิสต์ตัวของโรนัลโดเองก็ถือสถิติสูงสุดอยู่แล้วถูกไหมก็เท่ากับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดตลอดกาลของยูโรที่จำนวน 21 ประตูนะตอนนี้นะครับผมนอกจากนั้นเองเนี่ยเขาก็ยังเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้มากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลยูโรด้วยนะครับสร้างไปทั้งหมด 46 ครั้งนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นยอดนักเตะจริงๆ วินัยนะครับผมทำให้โรนัลโดมาถึงจุดนี้ได้ทำให้เขายืนระยะในการแข่งขันยูโรได้นานกว่า 20 ปี และด้วยเวลาที่มากกว่าคนอื่น และการรักษาสภาพร่างกายทำให้เขามีโอกาสในการสร้างสถิติมากกว่าคนอื่นโรนัลโดเนี่ยนะครับผมเขาทำไปเรื่อยนั่นแหละเขาตั้งใจทำให้ดีที่สุดตลอดเวลาเดี๋ยวสถิติเนี่ยมันมาเองนะครับผมและนี่ก็คือสถิติสุดยอดของคริสเตียโนโรนัลโด ในรายการยูโรนะครับที่คิดว่าไม่น่าจะมีใครมาล้มได้ครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เวลายาวนานมากๆกว่าจะทำได้อะมันแข่งขันกันทุกๆ4ปีอะมันไม่ได้เตะทุกปีอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสถิติเหล่านี้มันเลยยากมากๆต่อการทำลายนะครับผมและนี่ก็คือ8สถิติที่คริสเตียโน่ได้ทำเอาไว้นะครับแล้วก็ไม่น่าจะมีใครทำลายได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูกันในอนาคตเนาะว่าจะมีคนมาทำลายสถิติของเฮียโดได้ไหมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ Football World บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ